สวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนนะคะเนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โควิดทําให้นักเรียนไม่สามารถที่จะมาโรงเรียนได้ปกติครูก็เลยทําคลิปมาให้นักเรียนดูทางๆนะคะวันนี้ครูก็ขอต้อนรับนักเรียนสู่ห้องเรียนคิตศาสตร์นะคะครูจะมาให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการอ่านและการเขียนแสดงจํานวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนนะคะนักเรียนไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ ดีค่ะน้องๆเมื่อครั้งที่แล้วเราได้ทบทวนการอ่านและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับที่ไม่เกินหนึ่งแสนกันไปแล้ววันนี้เราจะมารู้จักกับจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนกันบ้างนะคะจำนวนนับที่มากขึ้นแบบนี้น้องๆต้องตั้งใจเรียนไปพร้อมกับพี่นะคะพี่กระต่ายมีลูกปิงปองและกระบอกสำหรับใส่ลูกปิงปองวางเรียงกันอยู่เจ็ดแถวโดยเราจะแทนกระบอก เป็นค่าประจำหลักจากขวาไปซ้ายดังนี้หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นและหลักแสนเอ๊น้องๆรู้หรือเปล่าคะว่าหลักถัดไปทางซ้ายคือหลักใดเราไปรู้จักกับค่าประจำหลักในหลักถัดไปกันค่ะพี่จะแทนลูกวิงปองหนึ่งลูกเป็นจำนวนนับหนึ่งยังจำกันได้ไหมคะ เมื่อใส่ลูกปิงปองลงในกระบอกหลักหน่วยจำนวน10ลูกจะอ่านได้ว่าสิบหน่วยซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักหน่วยเรียกว่าหลักสิบดังนั้น10หน่วยคือ1นึค่ะซึ่งสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอารบิกได้แบบนี้ตัวเลขไทยได้แบบนี้และตัวหนังสือได้แบบนี้จำนวนนับนี้อ่านว่าหนึ่งสิบค่ะ เมื่อใส่ลูกปิงปองลงในกระบอกหลักสิบจานวนสิบลูกจะอ่านได้ว่าสิบสิบซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักหน่วยเรียกว่าหลักร้อยดังนั้นสิบสิบคือหนึ่งร้อยค่ะซึ่งสามารถเขียนแสดงจํานวนด้วยตัวเลขฮินดูอารบิกได้แบบนี้ตัวเลขไทยได้แบบนี้และตัวหนังสือได้แบบนี้จํานวนนับนี้อ่านว่าหนึ่งร้อยค่ะ เมื่อใส่ลูกปิงปองลงในกระบอกหลักร้อยจำนวนสิบลูกจะอ่านได้ว่าสิบร้อยซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักร้อยเรียกว่าหลักพันดังนั้นสิบร้อยคือหนึ่งพันค่ะซึ่งสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอารบิกได้แบบนี้ตัวเลขไทยได้แบบนี้และตัวหนังสือได้แบบนี้จำนวนนับนี้อ่านว่าหนึ่งพันค่ะ เมื่อใส่ลูกปิงปองลงในกระบอกหลักพันจำนวนสิบลูกจะอ่านได้ว่าสิบพันซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักพันเรียกว่าหลักหมืน่นดังนั้นสิบพันคือหนึ่งหมื่นค่ะซึ่งสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอารบิกได้แบบนี้ตัวเลขไทยได้แบบนี้และตัวหนังสือได้แบบนี้จำนวนนับนี้อ่านว่าหนึ่งหมื่นค่ะ เมื่อใส่ลูกบินปองลงในกระบอกหลักหมื่นจำนวนสิบลูกจะอ่านได้ว่าสิบหมืน่นซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักหมื่นเรียกว่าหลักแสนดังนั้นสิบหมืน่นคือหนึ่งแสนนั่นเองค่ะเราสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอารบิกได้แบบนี้ตัวเลขไทยได้แบบนี้และตัวหนังสือได้แบบนี้จำนวนนับนี้อ่านว่าหนึ่งแสนค่ะ เอและหลักถัดไปของหลักแสนคืออะไรนะเราไปดูกันค่ะโดยพี่จะใส่ลูกปิงปองลงไปในกระบอกหลักแสนจำนวนสิบลูกแบบนี้น้องๆคิดว่าจะอ่านได้ว่าอย่างไรตอบกันได้ไหมคะพี่จะบอกให้เราจะอ่านตัวเลขในหลักนี้ได้ว่าสิบแสนซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักแสนเรียกว่าหลักล้านดังนั้นสิบแสนคือหนึ่งล้าน เราสามารถเขียนแสดงจำนวนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอารบิกได้แบบนี้ตัวเลขไทยได้แบบนี้และตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะจำนวนนับนี้อ่านว่าหนึ่งล้านค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะจำนวนหนึ่งล้านมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราไปต่อกันเลยค่ะ ต่อมาเมื่อเราใส่ลูกบินปังลงไปในกระบอกหลักล้านจำนวนสิบลูกจะอ่านได้ว่าสิบล้านซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักล้านเรียกว่าหลักสิบล้านดังนั้นสิบล้านคือสิบล้านเราสามารถเขียนแสดงจำนวนแทนด้วยตัวเลขอินดูอารบิกได้แบบนี้ตัวเลขไทยได้แบบนี้และตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะ จำนวนนับนี้อ่านว่า10ล้านค่ะเมื่อเราใส่ลูกปิงปังลงไปในกระบอกหลัก10ล้านจำนวน10ลูกจะอ่านได้ว่า10 10ล้านซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลัก10ล้านเรียกว่าหลักร้อยล้านดังนั้น10 10ล้านคือร้อยล้านเราสามารถเขียนแสดงจำนวนแทนด้วย ตัวเลขฮินดูอารบิกได้แบบนี้ตัวเลขไทยได้แบบนี้และตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะจำนวนนับนี้อ่านว่าร้อยล้านค่ะน้องๆคะเรามาสรุปความสัมพันธ์ของตัวเลขในหลักต่างๆได้แบบนี้นะคะสิบหน่วยคือหนึ่งสิบสิบสิบคือหนึ่งร้อยสิบร้อยคือหนึ่งพัน สิบพันคือหนึ่งหมื่นสิบหมื่นคือหนึ่งแสนสิบแสนคือหนึ่งล้านสิบล้านคือหนึ่งสิบล้านสิบสิบล้านคือหนึ่งร้อยล้านเป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆไม่ยากเลยนะคะเราไปเรียนรู้กันต่อคะ่ะเอาละคะ่ะพี่มีตัวอย่างจำนวนนับที่มากกว่าแสนให้น้องๆดูกันคะ่ะว่าจำนวนนับที่เห็นอยู่นี้ แย่ตามค่าประจำหลักได้อย่างไรกันนะน้องๆได้เรียนจำนวนนับที่ไม่เกินหนึ่งแสกันมาแล้วใช่ไหมคะใช้หลักการเดียวกันเลยค่ะเราพิจารณาที่หลักหน่วยกันก่อนเลยค่ะเลขสองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าสองหน่วยเลขสองอยู่ในหลักสิบมีค่าสองสเลขหอยู่ในหลักร้อยมีค่าหกร้อยเลขหอยู่ในหลักพันมีค่าห้าพัน เลขสามอยู่ในหลักหมื่นมีค่าสามหมื่นเลขสองอยู่ในหลักแสนมีค่าสองแสนเราสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวหนังสือได้ว่าสองแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสองจำนวนนับนี้แยกตามค่าประจำหลักได้เป็นเลขเจ็ดอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเจ็ดหน่วยเลขเจ็ดอยู่ในหลักสิบ มีค่าเจ็ดสิบเลขสอยู่ในหลักร้อยมีค่าสี่ร้อยเลข0ูนอยู่ในหลักพันมีค่าศูนย์พันเลข8อยู่ในหลักหมื่นมีค่าแปด0มื่นเลข5าอยู่ในหลักแสนมีค่าห้าแสนเราสามารถเขียนแสดงจำนวนแทนด้วยตัวหนังสือได้ว่าห้าแสนแปดมื่นสี่ร้จําจำนวนนี้แยกตามค่าประจำหลักได้เป็น เลขหอยู่ในหลักหน่วยมีค่าหหน่วยเลขสอยู่ในหลักสิบมีค่าสาสิบเลข7อย, 100, ลข 5, อยู่ในหลักร้อยมีค่าเจ็ร้อยเลขหอยู่ในหลักพันมีค่าห้าพันเลขสอยู่ในหลักหมื่นมีค่าสี่0มืนเลขสองอยู่ในหลักแสนมีค่าสอง0ส0เลขหนึ่งอยู่ในหลักล้านมีค่าหนึ่งล้าน เราสามารถเขียนแสดงจำนวนแทนด้วยตัวหนังสือได้ว่าหนึ่งล้านสองสี่ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหกเรามาดูตัวอย่างต่อมาค่ะจำนวนนับนี้แยกตามค่าประจำหลักได้เป็นเลขสองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าสงหน่วยเลขสองอยู่ในหลักสิบมีค่าส0งสิบเลขหกอยู่ในหลักร้อยมีค่าหกร้อย เลขศูนย์อยู่ในหลักพันมีค่าศูนย์พันเลขศูนย์อยู่ในหลักหมื่นมีค่าศูนย์หมื่นเลขหกอยู่ในหลักแสนมีค่าหกแสนเลขห้าอยู่ในหลักล้านมีค่าห้าล้านเลขสามอยู่ในหลักสิบล้านมีค่าสามสิบล้านเราสามารถเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือได้ว่า3 5มสิบหล้านหกแ ตอนนี้เรามาฟังสรุปกันค่ะจำนวนนับเกิดจากตัวเลขโดดสิบตัวคือศูน3 4หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดและเก้าโดยจะมีค่าตามหลักหรือตำแหน่งดังนี้หน่วยสิบร้อยพันหมืน่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมืนน่นล้านแสนล้าน เรื่อยไปโดยเลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักหมื่นเป็นเลขโดดในหลักแสนเลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักแสนเป็นเลขโดดในหลักล้านเลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักล้านเป็นเลขโดดในหลักสิบล้านเลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักสิบล้านเป็นเลขโดดในหลักร้อยล้านและเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆเป็นหลักพันล้าน หลักหมื่นล้านหลักแสนล้านการอ่านจำนวนและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนให้เริ่มจากหลักที่มีค่ามากที่สุดไปหาหลักที่มีค่าน้อยที่สุดทีละหลักค่ะการอ่านและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับที่มากกว่าแสนไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะน้องๆ บทเรียนวันนี้สนุกไหมคะน้องๆอ,อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ตั้งลาไปก่อนบา,บายยค่ะเป็นการนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะหลังจากนี้ครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งนะคะในหน้าหนึ่งหน้าสองและหน้าสามนะคะวันนี้ครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ